ไอ จี ตามที่ไอจีครับผมนะก็ติดตามได้นะครับผลงานของ
ครับผมใช่ครับ
Tao แต่ตอนนี้ติดตามได้นะครับบุญกุศลที่ Tao กับแฟนคลับทำร่วมกัน
อ่ามาตักไข่กันนะฮะ
มาตักไข่กันครับนะมามาใครอยาก
อ่า
ครับผมมอบมอบรางวัลก่อนมอบรางวัลนะฮะ เชิญแล้วเชิญแล้วนี่ นี่มอบเลย ถ่ายรูปถ่ายรูป ใครที่อยากจะถ่ายรูปนะครับสวยๆกับ
อ่า
Tao นะฮะ เอ เอฟ แปด นี่เรามีบัตรนะฮะหนึ่งร้อยบาทถ่ายในห้องนะครับอยู่กันสองต่อสองโอ้โห
เอาว่ะเอาว่ะ
ลองคิดดู อยู่กันตรงนี้อยู่กันเป็นหมู่คณะนี่มันไม่ได้แบบว่านะ
ไม่ได้ใจ
ไม่ได้ใจต้องไปนี่เลยในห้องสองต่อสองโอ้โห
สองต่อสองเลย
ครับผม
ในโอ้ยไม่อยากจะคิดนะเอ้ย แม่จะมันจะ อ่ะหนึ่งร้อยบาท
หายไปหน่อยไหมอ่ะหายไปหน่อย
อ่ะนี่
อ่ายังเหลือยังเหลือนะฮะ
หนึ่ง ยังเหลือยังเหลือยังเหลือ
ถ้าใครอยากจะถ่ายรูป
สี่ใบหนึ่งร้อยบาทนะครับผมของรางวัลด่าแจ็คพอตนี่คืออะไรฮะ
ครับ ของรางวัลในไข่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่เนี่ยเห็นมันนี่ทางนั้นเลยเนี่ยเนี่ยทางนั้นเลยเนี่ยเครื่องซักผ้า
นี่นี่นี่ นี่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 
เอาผมเครื่องซักผ้า
เครื่องแอร์
อันนี้ใช้ดี
ไมโครเวฟ
ใช้ดีครับ
แอร์
อ่าพอได้ไปแล้วเปิดฝาขึ้นไปนี่ไม่หักนะฮะ
นะฮะ
แข็งขึ้นมาแข็งแรง
ไปจากจากจากไม่หักแข็งแรง
อ่าอ่า
อ่ะมีใบครับมีอ่ะไปไหนบวกบวกให้บวกหนึ่งใบ
อ่า
ครับผม
อ่า แถมด้วยแถมด้วยแถมไปเลย ครับผม
ได้หมวก
สวัสดีครับพี่พันธ์พี่พันธ์สวัสดีครับพี่พันธ์มาแล้ว
พี่พันธ์สวัสดีครับ
นะ
สวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว ดังอีกได้ไหม
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ยังเพิ่งมา จะรีบไปไหน นะฮะ
สี่ใบหนึ่งร้อยบาทนะครับวันนี้ดาราของเรามาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
ครับผม
อย่าลืมซื้อนะครับสี่ใบหนึ่งร้อยบาทนะฮะ